สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ ช่วงนี้พี่นัททำงานหนักมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองร่างจะพังอยู่แล้วนั่นเองค่ะ แล้วคำว่าร่างพังภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอย่างไรคำว่าร่างพังหรือว่าเหนื่อยล้าสุดๆนะคะ พี่นัทแนะนำให้พูดแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษ นั่นก็คือแบบนี้ค่ะ I'm so exhausted. I'm so exhausted แปลว่าฉันเหนื่อยล้าสุดๆค่ะ ซึ่งคำว่า exhausted exhausted แปลว่าเหนื่อยล้าค่ะ I'm so exhausted แปลว่าฉันรู้สึกเหนื่อยล้าสุดๆค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถพูดได้นะคะก็คือ I'm worn out. I'm worn out หมายถึงฉันรู้สึกเหนื่อยล้าสุดๆเหมือนกันค่ะ ซึ่งคำว่า worn out worn out หมายถึงเหนื่อยล้าค่ะ I'm worn out แปลว่าฉันรู้สึกเหนื่อยล้าสุดๆนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ